สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม วันนี้ส่งท้าย ก่อนนอนก่อนเลิกงานครับผมกับ เข้าหน้ากระเป๋าครับผม เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับผมของในงานที่ทำนะครับผม นี่เป็นส่วนหน้าครับส่วนหน้าครับผม เดี๋ยวก็ กลับออกมานี่ครับผมนี่ครับผมก็ทีนี้ก็ แปะหน้าครับผมแปะหน้าก็ถือว่าเรียบร้อยครับผม ก็มาทักทายก่อนที่จะ ไปอาบน้ำครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหลักครับผมในการทำงานครับผม ก็ไม่มีกราฟ ไม่มี รายการ อะไรจะอวดเพื่อนๆครับผมก็เอางานที่ทำครับผม เอางานที่ทำมาโชว์ ให้ดูกันครับผม ก็ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนครับผมอีกหนึ่งขั้นตอนครับผม ก็ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนกว่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ ถนัดในด้านนี้ครับผมถนัดในด้านนี้ครับผมก็ เอามาให้ชมมาให้ดูครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง อาชีพและ ทำรายได้ครับผม ก็เป็นอาชีพหลักครับผมหน้าที่หลักครับผมหน้าที่หลักครับผม ก็ ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ครับผม คืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ครับผมส่งท้ายก่อนนอนครับผม